นิทานของขวัญวันเกิด ไปฟังนิทานกันได้เลยนะคะ พวกเราทุกคนชอบของขวัญวันเกิดของเรา และจะดูแลทนุถนอมของขวัญวันเกิดอย่างดี ผมชื่อน้องวิทย์ เกิดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีแดง ผมชอบสีแดง ผมเป็นเด็กดี ผมตั้งใจเรียน คุณพ่อคุณแม่เตรียมของขวัญวันเกิดให้ผม ทายสิครับว่าผมได้อะไรเป็นของขวัญ หุ่นยนต์สีแดงครับ ผมชอบที่สุดเลย หนูชื่ออันอัน เกิดวันจันทร์ วันจันทร์สีเหลือง หนูชอบสีเหลือง หนูเป็นเด็กดี เชื่อฟังผู้ใหญ่ วันเกิดของหนู คุณตาคุณยายพาหนูไปเที่ยวที่ทุ่งดอกทานตะวัน เป็นสีเหลือง หนูชอบที่สุดเลย หนูชื่อน้องนุช เกิดวันพุธ วันพุธสีเขียว หนูชอบสีเขียว หนูเป็นเด็กดี หนูช่วยดูแลน้อง ครอบครัวเราเลี้ยงฉลอง คุณแม่และน้องเตรียมของขวัญวันเกิดให้หนู ต้นกระบองเพชรใส่กระถาง ผูกโบสีเขียว หนูชอบที่สุดเลย ผมชื่อน้องนัท เกิดวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีสีส้ม ผมชอบสีส้ม ผมเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณครู คุณครูและเพื่อนเตรียมของขวัญวันเกิดให้ผม ทายสิครับว่าผมได้อะไรเป็นของขวัญ กระเป๋านักเรียนสีส้ม ผมชอบที่สุดเลย หนูชื่อน้องมุก เกิดวันศุกร์ วันศุกร์สีฟ้า หนูชอบสีฟ้า หนูเป็นเด็กดี หนูรักษาของเล่น รักษาของใช้ วันเกิดของหนู คุณป้าใจดีกอมของขวัญ เตรียมของขวัญไว้ให้หนู ทายสิคะ หนูได้อะไรเป็นของขวัญ ตุ๊กตานางฟ้าสีฟ้าไงคะ คุณป้ารู้ดีว่าหนูรักตุ๊กตา หนูจะดูแลทนุถนอมอย่างดี หนูชื่อน้องลันเตา เกิดวันเสาร์ วันเสาร์สีม่วง หนูชอบสีม่วง หนูเป็นเด็กดี ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน คุณพ่อคุณแม่และน้องเตรียมของขวัญให้หนู ทายสิคะว่าหนูได้อะไรเป็นของขวัญ ชุดกระโปรงสีม่วง หนูชอบที่สุดเลย พวกเราทุกคนเป็นเด็กดี ผู้ใหญ่ใจดีจึงมอบของขวัญให้เรา